มูลหนึ่งใบ
ดูดึงใบ
มูลสองใบ
ดูสองใบ
ท้าทาย
แล้วดู
ความโชคดีและความสวยแกลมยังคงอยู่กับฉัน
หาง
อืม
ตามแผนเป๊ะไม่มีผิด
แต่แพ้ ไม่ผิด
ตามแผนเป๊ะไม่มีผิด อ้าว
เอายังไม่จบเลย
เอ็ม วีพี โดยธรรมชาติ
ฮู้ฮู้ฮู้
คุณไม่อยู่หรอ
อืมคนไม่อยู่
คุณตาแล้วหรอ
คนตายแล้วไปสว่างแล้ว
Hello ไฟสว่างแล้วหรอ
อืม
เปลี่ยนอันใหม่หรอ
เปลี่ยนอันใหม่ดีกว่า
อุ้ยใครน่ะ ใครน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเชื้อโรค
อุ้ยใครทีน่ะ
อืมผีมากินเด็ก ผีมากินเด็ก
Oppa Gangnam Style.
อื ม
ใครทีน่ะ แมวอะไรน่ะ แมวอะไรใครน่ะ
That's a me espresso.
อื
Those sex
ม
อืม
ขึ้นบันไดได้
Hey, I kinda got it.
เขาขึ้นอะไร
Go, shawty.
เขาไปไหน แหละน่ะ
It's your birthday.
แม่เขาไปไหน อีกแล้วเหรอ
อืม ใกล้กันนะ
คุณแม่ลองเมียวเปล่า คุณแม่ลองเมียวเปล่า
ไหนดูอ่าแม่กดแค่
กดอันไหน
อืม กดอันแม่บอก
กดอันไหน
อืม
คุณแม่กดไหน คุณแม่ คุณแม่ น้องเมียวอะไรน่ะ คุณคุณแม่กดปุ่มอะไร
อืมอ้าว
อุ้ย
ชนะแหละ
อุ้ย น้องเมียวอะไรน่ะ อุ้ย ใครน่ะ
ใครก็ไม่รู้เด็ก
ใครไปดูน่ะ
อืมเราไปเยี่ยม
อุ้ยโรงพยาบาล
อืมโรงพยาบาล
เอาคุณแพ้
อืม
แค่แค่ แมว
อืมอืม อืม
เขามันคนลบ
อืม
คุณแม่
อืม
คนไข้น่ะทำไมมันไม่ไปทางนี้น่ะอุ้ยพี่โลก
อืมมีผีหลอกด้วยเห็นไหม
พี่โลกอยู่ใต้อะไรน่ะอยู่ใต้กล่องอะไร
อืม อืม
อุ้ย คุณแม่ อุ้ย
เดินมา
คุณคุณแม่เดินไม่ได้
นี่ไง กดหน้าจอหน้าจอ หน้าจอ
อุ้ย คุณแม่ กดไปเลย ใครนะ ชนเสียงอะไรน่ะเสียงอะไรน่ะ คุณแม่
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเปลี่ยนเลย
เสียงอะไรเสียง อะไรน่ะ
ผีมาเนี่ยเห็นไหมผีมันจะมาจัดการเราเนี่ย นั่นเห็นไหมเห็นไหม ผีมันจะมาจัดการแล้วเนี่ยผีมาแล้วเนี่ย นั่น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  นั่นผีมาจัดการเราแล้ว
อุ้ย แทน
ตาย
ปลาอะไรน่ะ
ตายแล้ว
ปลาอะไรน่ะ
ปลา
อุ้ยฝนตกหนักอะไร อุ้ย
ตายแล้ว
มันตก
เป็นผีไปแล้วนี่
คือไม่มันตกร่วงลงมา
นี่ไงหนูก็ทำแบบนี้สิลูก
อุ้ยคนหายไปไหน คนทรง มันไกลนะ อ้าวคน คนไม่ได้เลย
นี่คนมาทางนี้ดินี่คนเดินไปเดิน
อุ้ยคนคนเมืองตรงนี้
อืม
อุ้ย
ผีตายเนี่ย เล่นอีกไหม
อุ้ยคนใครน่ะ
เล่นอีกหรือว่าเล่นเกมอื่น
เล่นอีก
ไปเล่นอีกใช่ไหม
อุ้ยตกตกตกใจอะไรน่ะ
นี่ไง
คุณแม่
อืม
ใครน่ะ คุณแม่ใครล้มน่ะ
ก็ผีไง
ผีอยู่ในนั้นกล่องอะไร
เดี๋ยวผีมาตรงนี้
ผีกล่องอยู่ไม่มีหรอ
ผีนั่งตรงที่โต๊ะไง
มันน่ากลัว
อืมมันน่ากลัวมันจะมากินไส้
กินใต้เยอะเร็วนี้หรอ
อืม อืมผีมาแล้วเห็นไหม
ไม่มีใครอยู่
อืมนี่ไงมาแล้วเห็นไหม
อุ้ย
อุ้ย
ปิต้านี่นะ อยาก กินปิต้า
อุ้ยผีกินพิซซ่าด้วยทำไงดี
อันนี้
อืม เร็ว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 
จะเพียงเวลาแล้ว
เดี๋ยวผีมา
ผีมา ผีมาไม่แล้ว
ไปซ่อนเร็วไปซ่อน
เดินอยู่เลยนะ โอ้ย
นี่ไปซ่อนในนี้ซ่อนในนี้
เดินเลยดิ
นี่นี่นี่เข้ามา
ก็มา กัน
อืมโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยว
คุณแม่คนเกือบไปแล้วเหรอ คนไม่ คนอย่าไปหรอ อย่าไปทาง
อืม
อุ้ยมาแล้ว คุณแม่เขาก็ช่วย
เดี๋ยวนี่ไง
โอเค
ผีมาแล้ว
อุ้ยปีตานี่นะ
เดี๋ยวไหนเดี๋ยวก่อน
อืม
ผีมันกำลังจัดการอยู่เห็นไหม
อุ้ย ปีตาอยากกินปี
อย่าเพิ่งจะมากินพิซซ่าอะไรล่ะผีมันจะมากินไส้เราอยู่เนี่ย
กีตา